สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Kawasaki Versys 650 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ก็เป็นพี่เจ้าของรถนะครับผมเดินทางมาจากสมุทรปราการเลยทีเดียวเชียว มาติดตั้ง Quick Shifter สำหรับ Versys เลยนะครับผม
โอ้พระบิดาที่สร้างโลกนี้
ตัวกล่อง Quick Shifter จะอยู่บริเวณนี้เลยครับ นี่เลย ก็ติดตั้งได้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นปลั๊กคอยเสียบติดตั้งเป็นประมาณนี้เลยครับ ปลั๊กคอยนะครับผมที่เสียบติดตั้งเข้าบริเวณคอยจุดระเบิดนะครับผม และประเด็นสำคัญเลยคือไอตัวก้านเกียร์นี่แหละครับ Quick Shifter นะครับจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับผมตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นระบบดึงนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์เราเข้าเกียร์1เข้าเกียร์2 3 4 5 6นะครับผมเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นระบบดึงนะครับผมติดตั้งได้เลยนะครับผมจะเป็น Versys Ninja 400 Z 400 Z 650ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับแต่มันจะต้องได้แปลงบริเวณ หัวตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่หัวบอลจอยแต่งนะครับผมตัวมือลิงนี้นะครับ เราต้องเจียตัดออกนะครับผมนี่ตามวิดีโอนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราต้องเจียตัดออกตัดของเดิมออกเพื่อที่จะใส่ตัวบอลจอยนี้เข้าไปนะครับ มันถึงจะติดตั้งได้นะครับผมถ้าติดตั้งเข้ากับก้านเกียร์เดิมมันจะขูดบริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆถอดเก็บไว้ก็ได้ ไปหาซื้อมือลิงโซนิกหรือมือลิง Honda รุ่นไหนก็ได้มาใส่นะครับผมก็จะสามารถติดตั้งได้ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับผมไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนาะประมาณนี้เลยนะครับผม Quick Shifter พี่ลองงัดเกียร์ดูครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคครับมาเดี๋ยวไปลองกัน พี่แป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อน ลองดูนะครับ เข้าเกียร์2ถึง6ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะ ทางไหนก็ได้พี่เอาไปลองเลย แล้วพี่มาบอกความรู้สึกผม โอ้โห จากที่ฟังเสียงนะ ตอนนี้คือแบบเนียนๆนุ่มๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอพี่เขาขับขี่ที่กล้อง GoPro ไป ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเนาะอยากเดินทางมาติดตั้งกับผมก็ทักมาหาผมก่อนได้นะ ว่าผมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนาะมาติดตั้งกับผมได้นะ ก็เดี๋ยวผมส่ง location ให้เนาะถ้าใครสนใจอยากเดินทางมาติดตั้งกับผม ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระยองอำเภอปลวกแดงนะครับ ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่ลูกค้าเขามา เดี๋ยวเรามาสอบถามเขาอีกทีหนึ่งเนาะว่าเขาจะรู้สึกยังไง โอเค ไปลองมาแล้วเรียบร้อยรู้สึกยังไง
ก็โอเคนะ
หน่วงไหม
สนุกดีไม่
กล่องพี่ปั๊มน่าจะโอเคได้แหละ
หน่วงเท่าไหร่
เนาะ
ก็ได้อยู่
โอ้ย
ก็ตึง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 เหมือนเดิมอ่ะแต่มันไม่มีเสียงไงมันเงียบไง
ใช่ใช่ Versys ก็ต้องสไตล์นี้แหละครับ
เออ มันเงียบ
เนาะก็ตามนี้เลยครับผม ควิกชิพเตอร์ ติดตั้งใน Kawasaki Versys นะครับผม นะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะอยากให้ตัวแทนผมไปติดตั้งให้ถึงที่ก็บอกได้เลยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆอยู่จังหวัดไหนทักเข้ามาสอบถามได้เลยเพื่อนๆพี่ๆสั่งซื้อ ก็ ผมจะทำเป็นชุดแบบนี้ให้ตรงรุ่นเลยนะครับผมจะไม่ได้ทำเป็น standard แบบความยาวแบบยาวเฟื้อยไปแบบนี้นะผมก็จะทำให้ตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นนั้นๆเลยนะครับผมโอเคครับผมตามนี้ครับ เนียนๆเลยเนาะ
เนียนอยู่ นี่ยังไม่ได้ปรับก็คือค่ามาตรฐาน เข้าตึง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 เลย
แจ๋ว
พระบิดาที่สร้างโลกนี้
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ไม่ใช้ไฟฟ้า